สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วย และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ รับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ วันนี้มี power amp มือ 2 เข้ามาให้ชมอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ PROEURO TECH นะครับนี่ PROEURO TECH เป็นรุ่น AC 575 นะครับ PROEURO TECH AC 575 นะท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาแจ้งตามนี้นะครับ โทรมาแจ้งว่าสนใจ PROEURO TECH AT 575 นะครับ เครื่องนี้เป็นมือ 2 ใช้งานได้ปกติ 100% นะครับ สภาพก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ พอดูได้นะครับ สภาพก็พอดูได้อยู่นะครับไม่ได้ว่าสวยนะครับ สภาพนะ ก็ข้างในก็ให้มาเยอะนะครับ PROEURO TECH เครื่องนี้เป็นมือ2นะครับมือ2หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยตัวนี้เป็น class AB นะเป็น class AB นะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยหม้อแปลงกลม ตัวนี้ไฟ 68 เลยนะไฟสูงลิบเลยสำหรับ class AB เนี่ยไฟ 60 นะครับตั้งแต่ไฟ 55 ขึ้นมาเนี่ยถือว่าไฟสูงเลยนะครับ ตัวนี้จัดมาที่ 68 เลยนะครับไฟสูงลิบเลยนะครับสำหรับ class AB ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ให้มาเยอะนะครับ zinc ระบายความร้อนนะครับอลูมิเนียมหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับทรานซิสเตอร์เยอะเลยนะครับ capa 4ลูกนะ capa 4ลูกนะครับลูกละ 6,800 นะครับ นี่นะครับทรานซิสเตอร์เยอะเลยนะครับทรานซิสเตอร์เยอะๆนะ zinc อลูมิเนียมระบายความร้อนหนาๆใหญ่ๆ นะครับเป็น power amp ขนาด 3U นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็เลยใหญ่ตามนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขายอยู่ที่ 6,700 บาทนะครับ 6,700 บาทส่งให้ฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางมีค่าบริการเพิ่ม ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0821232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่เลยนะครับ โทรเข้ามาถ้าสนใจก็โทรเข้ามาบอกว่าสนใจ Power Amp PROEURO TECH AC 575 นะครับ หน้าอลูมิเนียมนะครับหน้าของเขาจะเป็นอลูมิเนียมนี่นะครับขาวๆนี่นะครับอลูมิเนียมก็คือจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ คุณสมบัติของอลูมิเนียมนะครับ ดีอยู่นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาติดต่อตามนี้นะครับ ทีนี้ไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็มีมาให้ตามนี้นะครับ ช่องต่อสัญญาณ Input ก็มีมาให้แบบ XLR กับแบบ phone นะ นี่นะครับ มีทั้ง XLR มีทั้ง phone นะครับ ช่องต่อสายลำโพงมีให้ใช้งานทั้งขั้วดำแดง แล้วก็ speakon แบบนี้นะครับ นี่เลือกใช้งานเอาเลย แล้วก็มีสวิตช์โหมดนะครับ ด้านล่างสุดเป็นสตูดิโอตอนนี้ก็ปรับไปที่สตูดิโอนะล่างสุดตามนี้นะครับ ตรงกลางเป็นโหมด mono นะครับ ข้างบนเป็นโหมด bridge นะครับ ตามนี้นะครับ 18 ข้างละ 2 เล่นได้สบายแน่นๆนะครับกระหึ่มเลยนะครับ18 ข้างละ 2 ตัวใหญ่อยู่นะนี่ ถือว่าตัวใหญ่ของใหม่หมื่นกว่านะครับของใหม่หมื่นกว่ามือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 6,700 บาท ราคาลดหายไปมากกว่าครึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าสุดคุ้มเวลาเราเล่นของมือ 2 ก็สุดคุ้ม สมมติเราซื้อมือ 1 มาขายเป็นมือ2เนี่ยราคาจะหายไปเยอะ แต่ถ้าเรามือ 2ซื้อมือ 2 มาลองแล้วทีนี้ถ้าไม่ถูกใจหรือว่าถ้ามีงบจะขยับขึ้นไปเล่นตัวสูงขึ้นอีก ตัวกำลังสูงขึ้นอีกนะครับก็จะ เขาเรียกว่าเจ็บตัวไม่เยอะนะครับ ก็จะหายราคาก็จะหายไปไม่เยอะ แต่ว่าถ้าซื้อมือหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะครับมือหนึ่งก็ประมาณมือหนึ่งก็ประมาณ12,000 13,000นะครับมือหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับประมาณ 13,000นะครับมาขายเป็นมือสองทีเนี้ยเนี่ยเห็นไหม6,700 บาทเนี่ยเห็นไหมราคาหายไปเยอะนะครับถ้าซื้อมือหนึ่งมาแล้วพอมาเปลี่ยนใจมาขายนะครับมันจะหมดเยอะนะครับเปลืองนะครับเราซื้อมือสองไปนะครับเรามีงบเพิ่มขึ้นมาเราค่อยขายตัวนี้เป็นทุนแล้วก็ขยับขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราเล่นมือสองนะก็คือเล่นตัวไหนก็ได้นะครับเป็นมือสองนะครับอันนี้คือจะประหยัดสำหรับคนที่งบน้อยแต่ถ้าสำหรับคนที่งบเยอะก็ซื้อมือหนึ่งไปเลยนะครับสบายใจนะครับมือหนึ่งสำหรับคนที่งบเยอะนะครับก็จัดไป นะครับถ้าไปซื้อมือหนึ่งหมื่นกว่าบาทก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> แต่วันนี้คุณได้ไป 6,700 บาทนะครับถ้าไหนสนใจก็โทรเข้ามา 18 นิ้วข้างละ 2 แรงๆเลยมาฟังเสียงกันดูเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับรอไฟแดงตรงนี้หายไปนี่ไฟแดง protection นี่หายไปแบบนี้นะครับก็คือเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับพัดลมติดหมุนทั้ง 2 ตัวนะครับมาฟังเสียงกัน Channel A ก็ใส่เป็นกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบ Channel B เป็น BV 18 นิ้ว 2 ใบมาฟังเสียงดูกระหึ่มนะกระหึ่มแล้วก็เสียงดีด้วยเป็นคลาส AB นะครับกลางแหลมก็เสียงดีเอาไปขับกลางแหลมนี่แจ่มๆเลยนะครับ นะ โอเค เครื่องทำงานปกตินะครับ volume ไม่มีจวดจัด เปิดปิดไม่มีตุ๊บตับนะครับ แล้วก็เครื่องไม่มีจีฮัมด้วย พัดลมหมุนทั้งสองข้างปกติ เครื่องใช้งานปกติได้ 100% 18 นิ้วข้างละ 2 กระหึ่มกระหึ่มเลยนะครับ หรือจะเอาไปขับกลางแหลมก็ได้นะครับสำหรับราคานี้กลางแหลมก็ได้ 6,700 บาท เอาไปขับกลางแหลมถือว่าได้ตัวใหญ่มากนะครับนี่ท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ผมส่งให้ฟรีสำหรับท่านที่สะดวกโอนนะครับสำหรับชำระเงินแบบโอน 6,700 บาท ส่งให้ฟรีไปเลยนะครับ ถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าบริการเพิ่ม นะครับอันนี้กรณีสำหรับท่านที่ไม่สะดวกโอนเนาะทางร้านเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา Power Amp มือ 2 ราคางบน้อยๆนะครับราคาสบายๆเนาะ 6,700 บาทก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ตั้งโจทย์ว่าหาเป็น6ราคา 6,000 กว่าบาทแล้วคลาส AB นะครับแล้วก็ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็จัดไปนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ